สวัสดีครับวันนี้สวัสดีช่อง tongpaitongma นะฮะตอนนี้เรา เข้าสู่ EP 2 วัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม นะฮะ วันนี้ทางช่อง tongpaitongma เนี่ยก็จะมานำเสนอวัดเขาถ้ำเทียมนะฮะ สถานที่ตั้งตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะฮะครับผมนะฮะครับผมนะฮะ วัดนี้ก็มีชื่อเสียงนะมีคนไปถ่ายทำกันเยอะนะฮะ และถือว่าเป็นวัดที่สวยงามนะฮะมากอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม นะฮะด้านหน้าของเราเนี่ยก็คือพระพุทธรูปที่สำคัญนะฮะเป็นพระพุทธ ปุยคีรีศรีสุวรรณภูมินะฮะครับผมนะฮะครับผมตอนนี้เราก็แผนภาพรวมๆนะฮะให้กับเพื่อนๆได้ดูก่อนนะฮะครับผม องค์นี้ฮะด้านหน้านะฮะครับผม ด้านหน้าของเรานะฮะครับผมนะฮะครับครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญนะฮะเป็นพระรูป ปุยคีรีศรีสุวรรณภูมินะฮะครับผมนะฮะ ครับผมตอนนี้เห็นน้ำตกนะฮะสวยๆก็เลยถ่ายทำมาให้กับเพื่อนๆได้ดู นะฮะครับผมนะฮะสวยงามมากนะฮะสวยงามนะฮะ เป็นลักษณะของ พระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะฮะที่แกะสลักนะฮะ ทับหน้าผาของภูเขาขนาดใหญ่ ที่สุดในของประเทศไทยนะฮะครับผม สร้างเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2557 นะฮะครับผม นะฮะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้มีความสูงประมาณ 108 เมตรนะฮะครับผม ฐานฟ้างอยู่ประมาณ 88 เมตรหน้าตักฟ้าง 65 เมตรนะฮะ หน้าตักฟ้าง 65 เมตรนะฮะ ซึ่งอยู่บริเวณนะฮะหน้าผาที่มีชื่อว่า ผามังกรบินนะฮะอยู่ด้านหลังนะฮะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยด้านหลังเนี่ยก็เป็นอุโมงค์นะฮะอุโมงค์แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอุโมงค์นะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็เดินเข้าไปนะฮะครับครับ นะฮะครับ ก็วัดเขาถ้ำเทียมนี้ได้การสถาปนาเป็นวัดเมื่อพ.ศ. 2471 นะฮะ วัดตั้งอยู่ที่เขาถ้ำเทียมนะฮะซึ่งเป็นแนวเขาทางทิศตะวันตก ของเมืองอู่ทองนะฮะครับผมนะฮะอำเภอเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมา พูดถึงว่าคำว่าปุยะคีรีก็แปลว่าภูเขากับดอกไม้นะฮะ นักวิชาการส่วนใหญ่ก็ตีความหมายว่าชื่อปุยะคีรีนะฮะ วัดเขาถ้ำเทียมซึ่งพบโบราณสถานสำคัญในสมัยธารวดีจนถึงสมัยอยุธยานะฮะครับผมนะฮะ การพบ ศิลาจารึกปุยะคีรีในดินแดนไทยนะฮะ เป็นชี้ให้เห็นว่าการเผยแพร่ศาสนาในสมัยพระเจ้าอโศก มหาราชของอินเดียนะฮะมายังประเทศไทยนะฮะครับผม นะฮะได้ค้นประวัตินะฮะประวัติก็เป็นแบบนี้นะฮะครับผม นะฮะครับผม ตอนนี้เราก็แผนภาพสวยๆนะฮะอยู่ด้านล่างนะฮะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเดินนะฮะครับผม มีองค์พญานาคด้วยนะฮะอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเดินไป ที่อุโมงค์นะฮะที่อุโมงค์นะฮะครับผมครับครับครับ วันนั้นเรา ออกจากที่ วัดไผ่ลงงัวฮะแล้วก็เราเดินทางมาที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมก็มานะฮะมาที่วัดเขาถ้ำเทียมแห่งนี้นะฮะครับผม อยู่ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมนะฮะ ด้านล่างของพระองค์ใหญ่เนี่ยก็มีองค์พญานาคด้วยนะฮะแล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะฮะครับผมนะฮะแล้วก็ถ่ายทำนะฮะครับผม สวยงามมากนะฮะองค์นี้นะฮะครับผมนะฮะครับผม เป็นการแกะสลักหินนะฮะครับผม การทำไม่ได้ยากง่ายๆนะยากนะฮะครับผม นะฮะครับ พระพุทธรูป ปุยะคีรีศรีสุวรรณภูมิเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งก็เป็นหลวงพ่ออู่ทองนะฮะครับหลวงพ่ออู่ทองนะฮะครับครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายทำภาพสวยๆอยู่ด้านล่างของฐานนะฮะ ของฐาน พระพุทธรูป ปุยะคีรีศรีสุวรรณภูมินะฮะนะฮะครับผม นะฮะ ตอนนี้เขาก็มีฮะมีฉากหินนะฮะฉากหินแกะสลักนะฮะ ก็เหมือนกิจกรรมนะฮะฝาผนังนะฮะครับผมนะฮะแกะสลักแล้วลงสีนะฮะสวยงามมากนะฮะเราก็ เดินแผนภาพให้กับเพื่อนๆได้ดูนะฮะครับผมนะฮะครับผม ที่สุพรรณบุรีก็ถือว่าที่นี่เป็นจุดเช็คอินนะฮะคนเข้ามากราบไหว้ขอพรเยอะมากนะฮะครับครับส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าใครมาสุพรรณก็ จะไม่พลาดวัดนี้เลยนะฮะครับผมนะฮะ เขาก็มีฉากนะฉากเป็น เกี่ยวกับเรื่องราวของพุทธศาสนานะก็เป็นหินแกะสลักนะฮะลงสีสวยงามมากนะฮะ บางชิ้นก็ไม่ได้ลงสีนะก็สวยแบบ เรียบๆอย่างเงี้ยนะฮะครับผมนะฮะ การแกะสลักเนี่ยที่หินเนี่ยมันก็ไม่เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะ เรื่องที่ยากเย็นเหมือนกันนะฮะตอนนี้เราก็แผนภาพนะฮะ ทุกจุดนะฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเดินเข้าไปที่ ด้านหลังของพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอุโมงค์นะฮะ ด้านในก็จะมีพระพุทธรูป พระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะครับผมแล้วก็ มีพระแม่ธรณีมวยผมนะฮะครับผมด้านในนะฮะก่อนที่เราจะเดินไปเนี่ยเราก็แผนภาพรวมๆนะฮะ นะก่อนที่จะเข้าไปที่ ถ้ำนะฮะอยู่ด้านหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะครับผมนะฮะตอนนี้เราก็แผนภาพ ด้านหน้าถ้ำแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ถ้ำนะฮะครับผมนะฮะวันนี้ช่อง tongpaitongma นะฮะเข้าสู่ EP วัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ เป็นวัดเขาถ้ำเทียมนะฮะครับผมนะฮะครับผม นะฮะตอนนี้อยู่ด้านฝาของถ้ำนะฮะเราก็แผนภาพสวยๆให้กับเพื่อนๆนะฮะครับผมวิวทัศน์ด้านนอกก่อนนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเดินเข้าไปในถ้ำนะฮะครับผมครับ ก็เราก็ไปกราบไหว้ขอพร พระที่อยู่ ในถ้ำนะฮะครับผมในอุโมงค์นะฮะอุโมงค์นะฮะครับผม สวยงามมากนะฮะสวยงามมาก วันนั้นเราไปวันหยุดเนี่ยคนค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะครับผม นะฮะทั้งวันนะฮะวันนี้ทั้งวันนะฮะ ก็หลังจากนี้ไปเนี่ยออกจากวัดนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางต่อนะฮะ ไปอีกประมาณ2วัดนะฮะครับผมนะฮะ ครับ ไปอีก2วัดนะฮะครับผมนะฮะ ก็2วัดนั้นก็น่าจะ คิดว่าน่าจะ2 EP ฮะเพราะว่า ข้อมูลอีกวัดหนึ่งเยอะมากนะฮะครับผมแล้วก็ต้องแยกออกไปนะฮะครับผม นะฮะครับผมตอนนี้เราเดินเข้ามาในถ้ำแล้วนะฮะเดินเข้ามาในถ้ำแล้วแล้วก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะในถ้ำนะฮะครับผม นะฮะครับครับ ตรงนี้ก็ เป็นองค์พญานาคราชนะฮะครับผมนะฮะครับผม พระปางนาคปกนะฮะครับผมกราบไหว้ขอพรแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าของเราก็เป็น พระแก้วมรกตนะฮะสวยงามมากนะฮะครับผมกับแก้วมรกต3องค์เลยนะฮะครับผมนะฮะเราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะครับครับครับ ครับครับ วันนั้นคนเข้าไปเยอะเหมือนกันนะแต่วันนั้นรู้สึกว่าถ้าเป็นคนแก่นะ เป็นคนแก่ไม่สามารถเดินขึ้นมาในถ้ำแห่งนี้ได้นะฮะ ก็นั่งรถกอล์ฟฮะนั่งรถกอล์ฟขึ้นมาได้นะนั่งรถกอล์ฟขึ้นมาได้ แต่เราก็เดินขึ้นมานะไม่ได้นั่งรถกอล์ฟนะฮะครับครับครับ ตอนนี้เราก็แผนภาพรวมๆก่อนนะฮะครับผมนะฮะ แล้วก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะภายในถ้ำนะฮะ ด้านนี้ก็เป็น พระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านะฮะครับผม สาธุสาธุด้วยฮะครับผม ครับครับครับ ก็มีลอยกระทงนะกระทงเทียนนะฮะครับผม นะฮะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็ลอยนะฮะครับผม ด้านหน้าของเราเนี่ยเป็น พระแม่ธรณีมวยผมนะฮะนะฮะ เป็นวิหารเขาเลยนะสวยงามมากนะฮะครับผมครับ สาธุสาธุด้วยนะฮะครับผม บริเวณนี้อยู่ในเขตถ้ำอยู่นะฮะอยู่ในเขตถ้ำอยู่ นะฮะครับผมครับครับ เนี่ยเราเดินเข้าไปแล้วเราเดินเข้าไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเข้า สู่วิหารนะฮะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะฮะเราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะครับผมด้านในนะฮะครับผมครับครับครับ สวยงามมากนะฮะสาธุสาธุนะฮะ ก็กราบไหว้ขอพร พระปางสมาธินะฮะสวยงามมากนะครับผมครับครับ ครับ ก็ถือว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะไม่ใช่เป็นวัดใหม่นะ นะฮะครับผมแต่องค์พระพุทธรูป ปุยคีรี สุวรรณภูมิเนี่ยก็ เป็นพระพุทธเจ้าแกะสลักหน้าผานะฮะของภูเขาขนาดใหญ่นะฮะ ก็สร้างเมื่อวันที่1มีนา2557นี้เองนะฮะฝ่าจะเสร็จนะฮะครับผมฝ่าจะทำเสร็จก็นานนะฮะครับผม วัดนี้สถาปนาก็พ.ศ. 2471นะฮะครับผม ตอนนี้เราก็แผนภาพนะฮะครับผม นะฮะ เนี่ยแผนภาพนะฮะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะฮะครับผมครับครับครับ นะฮะครับผม ตอนนี้เราก็แผนภาพทีละสององค์ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแล้วแผนภาพรวมนะฮะครับผมครับผม นะฮะครับผม สวยงามมากนะฮะครับผมครับครับ ตอนนี้อยู่ในถ้ำนะฮะอยู่ในถ้ำที่เป็นช่องๆนะพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะฮะ นะแกะสลักนะฮะแกะสลักนะฮะ เป็นหินแล้วแกะสลักตรงนั้นเลยนะฮะครับผมไม่ใช่ว่าหล่อขึ้นมาแล้วมาวางนะฮะแกะสลัก เป็นช่องของหินเลยนะฮะครับผมครับผมสวยงามมากนะฮะ นะฮะก็มีคนกราบไหว้ขอพรปิดตรงปิดทองนะฮะ นะฮะครับผมแล้วก็มีพระสังฆจายด้วยถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ดูด้านฝ่ามือนะฮะพระสังฆจายนะฮะครับผมพระสังฆจายองค์เนี้ยนะฮะ ครับครับ ตรงนั้นก็มีพระองค์ปฐมนะฮะองค์ปฐมนะฮะครับผมนะฮะเราก็กราบไหว้ขอพรนะฮะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็แผนภาพรวมทั้งหมดนะฮะ พระพุทธเจ้า5พระองค์นะฮะครับผมตอนนี้เราแผนภาพรวมแล้ว ครับผมนะฮะพระพุทธเจ้า5พระองค์แล้วมีองค์ปฐมด้วยนะฮะครับผมนะฮะครับผมครับ สวยงามมากนะฮะก็เป็นจุดเช็คอิน อีกจุดหนึ่งนะฮะของวัดนี้นะฮะ ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะอำเภออู่ทองนะฮะครับผมนะฮะครับครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะฮะแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะฮะครับผมนะฮะ จริงๆวัดเขาถ้ำเทียมเนี่ยก็มีประวัตินะพบ สิ่งโบราณสถานสำคัญนะ ในสมัยทวารวดีจนถึงอยุธยานะฮะครับผม นะฮะครับผมครับครับ ตอนนี้เราก็แผนภาพรวมนะฮะที่อยู่ในอุโมงค์นะฮะอุโมงค์แห่งนี้นะฮะ ทั้งหมดนะฮะครับผมเนี่ยดูดิคนเพียบเลยนะฮะครับผมคนเยอะมากนะฮะ ครับครับ สวยงามมากนะฮะครับผมนะฮะ พอเราอยู่ในอุโมงค์เนี่ยมันจะ มืดๆนะ แล้วก็แผนภาพออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีแสงสว่างเข้ามาในอุโมงค์ฮะสวยงามมากนะฮะครับผมนะฮะครับ นี่ท่านปู่ศรีสุทโธนะฮะองค์นาคราชนะฮะ นะฮะเจ้าปู่ศรีสุทโธนะฮะครับผมครับ นะแล้วก็แผนภาพสวยๆนะฮะให้กับเพื่อนๆนะฮะครับผมแล้วก็กราบไหว้ขอพรท่านปู่ศรีสุทโธนะฮะครับผมตอนนี้เราก็เดินออกไปฮะเดินออกไป นอกอุโมงค์แล้วก็แผนภาพกลับมาอีกทีนะฮะครับผม ลักษณะอุโมงค์ฮะอุโมงค์ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ด้านหลังของ พระพุทธ ปุยคีรีศรีสุวรรณภูมินะฮะครับผมอยู่ด้านหลังนะฮะ พระองค์ใหญ่ฮะอยู่ด้านหน้านะฮะครับผมนะฮะครับครับครับ ตอนนี้ก็เป็นอยู่บ่อน้ำนะเราเดินออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบ่อน้ำนะ นะฮะตรงนี้ระฆัง กองนะฮะครับผมครับผม แล้วก็ตีสักหน่อยนะฮะครับผมนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะครับครับ นะฮะแล้วก็แผ่นผ้าไปที่เหมือนจะไม่รู้ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำหรือเปล่านะ นะฮะก็สวยงามนะฮะครับครับ ตีค้องหน่อยนะฮะครับผมครับครับตีค้องหน่อย นะฮะครับครับ กลับไปได้มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะครับผมเนี่ยด้านหน้านะ เป็นแอ่งน้ำนะฮะเป็นอ่างเก็บน้ำไงไม่รู้นะผมว่านะ น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำอ่ะเพราะว่า ถ้าอยู่ภูเขาเนี่ยเขาไม่มี น้ำอะไรเลยทำอะไรก็ลำบากเหมือนกันนะก็ต้องมีแอ่งน้ำนะ ตอนนี้ก็เป็นเชิงเขาอะฮะครับผม ภาพสวยๆนะฮะครับผมแล้วก็แผนภาพสวยๆให้กับเพื่อนๆนะฮะครับครับครับ เป็นแหล่งน้ำอะฮะครับผมครับครับ ครับ ตอนนี้เราออกจากอุโมงค์แล้วนะฮะ เราออกจากอุโมงค์แล้วนะฮะออกจากอุโมงค์แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวก็จะมีศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ นะฮะศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะครับครับ องค์นี้ฮะศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะศาลนี้เป็นปางพันมือนะฮะครับศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ก็สาธุสาธุด้วยนะฮะครับผมศาลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะครับครับแล้วก็แผนภาพกลับไปอีกทีนะฮะครับผม นะฮะสวยฮะครับผมบรรยากาศสวยงามมากนะ นะฮะวันนั้นเราไปก็ช่วงบ่ายแล้วประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้ว นะถึงที่นั่นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ต้อง เดินทางต่อนะฮะครับผมนะฮะครับผม นะฮะ เดินทางต่อนะฮะก็อยู่ในเขตอู่ทองอะฮะเขตอู่ทอง นะฮะครับครับอีก2วัดฮะอีก2วัด ก็คิดว่าใน EP ของวัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรีก็น่าจะมี ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะมีอยู่อี4 EP นะฮะ4 EP นะฮะ ครับผมนะฮะก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเผยแพร่ออกไปแล้วนะฮะ EP 2นะฮะ ก็ EP 1เราก็เผยแพร่ออกไปแล้วนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะรับชมด้วยนะฮะ EP 1วัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมนะฮะ ในฐานะของช่อง tongpaitongma นะฮะ ที่เราเดินทางมาถ่ายทำนะฮะของวัดเขาถ้ำเทียมนะฮะตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมนะฮะก็วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่นะสถาปนาเป็นวัดเมื่อพ.ศ. 2471นะฮะครับผมนะฮะ ครับ ด้านตอนออกจากอุโมงค์เนี่ยมันก็จะมี นะฮะ แผ่นศิลานะฮะแผ่นศิลานะฮะ แผ่นศิลาที่เขาแกะสลักนะ ก็แผ่นภาพสวยๆนะฮะให้กับเพื่อนๆนะฮะครับผม คงเป็นแผ่นหินนะฮะแกะสลักแล้วก็มาลงสีนะฮะ ก็เกี่ยวกับ พระพุทธศาสนานะครับผมครับครับครับ คล้ายๆอยู่ที่โบสถ์นะเกี่ยวกับพุทธศาสนานะฮะก็ทำสวยนะครับผมตอนนี้เราก็แผนภาพกลับมาที่ พระพุทธปุยคีรีศรีสุวรรณภูมินะฮะครับผมด้านหน้านะฮะสวยงามมากนะฮะครับผมครับครับครับ เป็นพระพุทธรูปนะฮะพระพุทธเจ้านะฮะที่แกะสลักนะฮะ ทับหน้าผาของภูเขานะฮะ การที่ทำแบบนี้ก็คงยากนะฮะไม่ทำง่ายๆนะฮะครับผมมาใช้เวลาเยอะนะฮะครับครับ ฝ่าจะแกะฝ่าจะออกมาเป็นองค์ใหญ่ๆขนาดนี้ได้นะฮะครับผม พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ความสูงประมาณ108เมตรนะความฟ้างประมาณ88เมตรหน้าตักฟ้าง65เมตร นะฮะ ซึ่งอยู่ในบริเวณของหน้าผาที่มีชื่อว่า ผามังกรบินนะฮะครับผมนะฮะอยู่ในเขตอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ตอนนี้ช่อง tongpaitongma จะเข้าสู่ EP2 วัดสวยจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ ยังไงคลิปนี้ยังไงก็ฝาก ให้เพื่อนๆนะฮะ รับชมด้วยนะฮะเป็น EP2 วัดสวยจังหวัดสุพรรณนะฮะ ในช่อง tongpaitongma นะฮะครับผมนะฮะ ตอนนี้เราก็แผนภาพที่จะต้องเดินทาง ลงไปข้างล่างแล้วนะฮะเดินทางกลับนะฮะครับครับครับ วัดนี้ก็มีส่วนแค่นี้นะฮะครับผมนะฮะไม่มีอะไรนะฮะครับผม ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่นะฮะของวัดนะฮะ ของวัดเขาถ้ำเทียมนะฮะอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผมนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินลงจากที่สูงลงมาที่ด้านล่างนะฮะลานจอดรถนะฮะครับผม เราก็จะมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะฮะครับ ตอนนี้เราก็แผนภาพรวมๆให้กับเพื่อนๆนะฮะครับผม นะฮะสวยฮะครับผมเราก็แผนภาพสวยๆให้กับเพื่อนๆนะฮะ ครับครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็ต้องเดินทางต่อนะแต่เราก่อนจะไปเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็กราบไหว้ขอพร ท้าวเวสสุวรรณนะฮะครับผมสวยงามมากนะฮะตอนนี้ เราอยู่ด้านล่างเราก็แพนภาพกลับไปที่ พระพุทธรูป ปุยคีรีศรีสุวรรณภูมินะฮะครับผม อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม ครับผมครับครับ ก็เห็นสวยฮะก็เลยแพนภาพนานนิดนึงนะฮะให้กับเพื่อนๆนะฮะครับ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 ถือว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่นะฮะในจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ วันนั้นเราไปวันหยุดเนี่ยคนเยอะมากนะฮะคนเยอะมาก นะฮะ คิดว่าก่อนเที่ยงน่าจะเยอะกว่านี้นะแต่เราไปถึงที่วัดเขาถ้ำเทียมเนี่ยก็น่าจะประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง หรือบ่ายสองอะประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะครับผม นะฮะครับครับ ครับ สวยงามมากนะฮะเราก็แผนภาพสวยๆให้กับเพื่อนๆนะฮะครับผม ด้านหน้าของเราก็จะเป็นน้ำตกนะฮะ background ก็เป็นพระองค์ใหญ่นะฮะครับผม นะฮะ ก็ หลวงพ่ออู่ทองนะฮะครับถ้าพูดสั้นๆนะก็หลวงพ่ออู่ทองนะฮะครับผมอยู่อำเภอตำบลอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะครับผม ถ้าพูดเป็นแบบทางการนะก็เป็นพระพุทธ พระพุทธปุยคีรีสุวรรณภูมินะฮะครับผมครับครับชื่อเต็มของเขานะฮะหรือหลวงพ่ออู่ทองนะฮะครับครับนะฮะ สวยงามมากนะฮะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe นะฮะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ EP 3นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
You whisper good morning so gently in my ear. You whisper good morning so gently in my ear. You whisper good morning so gently in my ear.